อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์ครับทุกคน ตอนนี้ตีห้า สามนาทีครับ วันนี้นุ แกงขี้เหล็กใส่ กากหมูใส่หนังหมูครับ แกงขี้เหล็กใส่กะทินะครับไปใส่น้ำปลาร้าครับ อืมยั่วๆเลยกากหมูล้วนๆ ทำกับข้าวให้แม่กินด้วยวันนี้นุกลับมานอนบ้านแล้วครับ หลานเข้ามาแล้ว นุเลยกลับบ้าน ห้าเดือนนะครับที่ไปอยู่บ้านพี่สาว เพิ่งได้กลับมานอนกับเจ้าอมสิน นี่ครับ ให้แม่ แกงให้แม่กินด้วย อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับทุกคน อืม ผักอีตู เหี่ยว นุขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นุทุกทุกวัน อนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ